lakoi Play สวัสดีครับผม คอนเทนต์วันนี้ก็คือการเปิดกาชาตู้ hu tao นั่นเองนะฮะ หลายคนเนี่ยอาจจะเปิดไปแล้วนะ เพราะว่าตู้เนี่ยมันออกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่เราเพิ่งปล่อยคลิปวันนี้นะ แต่วันที่อัดเนี่ยก็คือตอนที่ตู้ออกนั่นแหละนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า lakoi เนี่ยจะโชคดีขนาดไหนนะ ก็ขอให้ผลบุญที่รีวิวไอดีมาทำให้ไม่หลุด rate อีกครั้งหนึ่งนะ แต่เฮ้ยแต่ผมทำสถิติไม่หลุด rate ติดกันมาหลายตัวแล้วนะ ตั้งแต่ ตั้งแต่หลัง raiden ตัวอะไรโคโคมิ เออแล้วก็ก็สองตัวเองนี่หว่าโคโคมิกับ tartaglia ไม่หลุด rate มาดูกันว่าตัวนี้จะหลุดหรือเปล่านะครับ เพื่อเป็นการนำโชคนะครับ เราก็เลยเอา raiden มาว่ายน้ำนะครับ คิดว่านี่น่าจะเป็นสถานที่ที่ดีในการเปิดตู้ hu tao นะครับ มา ผมเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้เติมเพชรเพิ่มนะ ผมเก็บเก็บมาเรื่อยๆเนี่ยได้ แปดพันห้าร้อย เพชรกับอีกห้าไอ้ห้าเนี่ยก็คือเดือนใหม่แล้วกดซื้อมานะครับ แล้วก็ให้ดูว่าไม่ได้เปิดเพิ่มอะไรเลยนะยังอยู่ที่ tartaglia ตอนนี้ศูนย์ roll ศูนย์เน้นๆนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากได้ hu tao c ศูนย์ กับโฮมา ซี ศูนย์ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะใช้กับ hu tao เนี่ยลึกขนาดไหนนะครับ คือถ้าหลุด rate เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงเพราะว่าคือผมไม่ได้มี plan อยากจะเติมเพิ่มเยอะนะแบบไม่ใช่สายแบบเปิด ซี หก อะไรเงี้ยนะ คือถ้า hu tao หลุด rate ลึกๆเนี่ยอาจจะไม่เอาโฮมานะเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดอีกทีหนึ่งมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็คำเตือนคำเตือนเหมือนเดิมเผื่อคนไหนไม่ได้ดูคลิปที่ผ่านมาคือคลิปที่พูดเรื่องตู้คำเตือนคือ hu tao เนี่ยไม่ได้แนะนำสำหรับทุก ไอ ดี นะครับ คือคนที่อวยก็จัดไปผมว่าคนที่อวยคงเปิดแล้วล่ะไม่ไม่ต้องมารอดูคลิปนี้หรอก แต่คนที่แบบลังเลอยู่อะไรเงี้ยก็หนึ่งมันเป็นตัวห้าดาวที่แรงมากก็จริงคือถ้าคุณมีทรัพยากรถ้าเป็น ไอ ดี สายเติม เติมกลางถึงเติมเยอะผมว่า hu tao ว่าค่อนข้างคุ้มเพราะว่าคุณน่าจะมีทรัพยากรในการปั้นให้สุดได้ แล้วตัวเนี้ยถ้ามันสุดมันแรงมาก แต่ว่าถ้าเป็น ไอ ดี ที่เติมน้อยถึงไม่เติมเลยอ่ะผมว่า hu tao ก็ไม่ค่อยคุ้มเหมือนกันนะเพราะบางทีหนึ่งมันกิน support ใช่ไหมแบบมันยึดซิงชิวไปเลยอ่ะแล้วก็มันก็ต้องการแบบเหมือนเหมือนตัว carry อ่ะเหมือนต้องการของอ่ะต้องการหอกที่ดีต้องการการปั๊มทุกอย่างให้ full แล้วก็ต้องการฝึกสไตล์การเล่นด้วยแบบฝึก Animation Cancel แล้วก็หมุนจอชาร์จชาร์จชาร์จตีอะไรเงี้ยนั่นแหละ แล้วยิ่งคนไหนที่แบบมี damage ไฟตัวอื่นอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นดิลุกโยมิยะ something อะไรเงี้ย ก็ยิ่งไม่จำเป็นใหญ่เลยนะวันนี้ก็แบบเป็น disclaimer ไว้ก่อนนะครับ อ่ะ ว่าไปแล้วเราก็มาเปิดเพื่อเป็นวิทยาทานกันดีกว่านะ ว่า lakoi จะโดนลึกแค่ไหนนะฮะสิบ roll แรก let's go โอ้ไม่มาว่ะขอโทมะแล้วกัน ขอโทมะแล้วกัน ได้ไหมอะ ได้โทมะไหม โทมะ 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 เฮ้ยโทมะเป็นสี่ดาวตัวแรกที่ออกมานะอ่ะทีเนี้ยก็ขอให้หกตัวง่ายๆนะจะได้สี่หกปลดหกกันไป ขอโทมะสี่หกเลยได้ไหมอ่ะ อ่ะอันนี้ยี่สิบ ยี่สิบก็ยังไม่มานะครับ skip เลยแล้วกัน โอ้โหเดเซอร์กับดิโอน่าโผล่มาพร้อมกันคืออะไรวะเนี่ย อ่ะสามสิบ ผมว่าคลิปนี้จะต้องแบบสั้นแน่เลย สามสิบก็ยังไม่มานะครับ แล้วก็ดิโอน่านะฮะ ซี แปด แล้วนะครับตรงนี้นะครับแล้วมีอะไรเนี่ยนี่ดาบอะไรเนี่ย Sacrificial Gate Sword <laughs> เพื่อเพื่ออะไร สามสิบแล้วนะฮะไปกันต่อนะครับ สี่สิบ ก็ยังไม่มานะครับผม โอ้โหแล้วมีดราก้อนเบน ซี หก หลุดมาด้วยนะครับ เอาโห แป๊บเดียวเพชรจะหมด <laughs> คลิปเปิดกาชาที่ไม่ไม่เติมเงินเพิ่มนี่มันทำยากเหมือนกันนะ อ่ะห้าสิบ ห้าสิบก็ยังไม่มานะโอ้โหตู้นี้ลึกมากโอ้โหได้ซายุ ซี แปด ห้าสิบแล้วอะอันนั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเติมเติมของก่อน เราเติมอันนี้สักสิบอันได้ไหม อ่ะอย่างน้อยอย่างน้อยให้มันแบบออกสีทองสักรอบหนึ่งอ่ะอ่ะหกสิบมา หกสิบ เฮียอันนี้โอ้ยรอบนี้ลึกมากเลยอ่ะ โอ้ยลึกมากเลยอ่ะ โอ้โหน้ำตาน้ำตาจะไหล โอ้โหไม่ได้โทมะเลยด้วย โทมะไม่มาเลยโทมะผมยัง ซี ศูนย์ อยู่เลยอ่ะ โอ้โหดิโอน่ากู ซี เก้า แล้วเนี่ย ซี เก้า ซี สิบ แล้วเนี่ย โอ้โหอย่างแย่ เอาไงดีคิดแป๊บเดี๋ยวนะมันขาดอีกเท่าไหร่วะเนี่ยนี่หกสิบแล้วนะ อันนี้มันขาดอีกเออ อีกประมาณสี่อ่ะสี่หนึ่งสามสี่อ่ะโอเคสี่ อ่ะ เราใช้อันนี้เป็นว่าเล่นเลยนะครับอ่าสี่มา เฮ้ยเจ็ดสิบแล้วก็ไม่มาเหรอ โทมาก็ไม่มา โอ้ยผมจะร้องไห้ เจ็ดสิบแล้ว นี่นี่คือแบบเราลงลึกไปเจ็ดสิบโลแล้วเราได้โทมะ สี่สิบ กับกับ hu tao ในอากาศอยู่ แล้วยังมีโอกาสหลุดเลทด้วยเพราะไม่มีการันตีด้วยโอ้โหเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ดไม่มาเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองก็ไม่มา หมดแล้วเพชรหมด ตามสถิติโลที่เจ็ดสิบห้ากับเจ็ดสิบหกจะออกเยอะเพราะฉะนั้น ประมาณนี้ประมาณนี้ต้องมาแน่ประมาณสี่รอบสี่รอบ อ่าหนึ่ง เจ็ดสิบสามไม่มา เจ็ดสิบสี่ไม่มา แน่นอนไม่มาแน่นอนโอเค อ่ะโลต่อไปเจ็ดสิบห้าตามค่าสถิติแล้วเนี่ยโลที่เจ็ดสิบห้ามีโอกาสออกถึงหนึ่งในสาม แต่แม่งออกสีม่วงไอ้ไฟ โอ้โหได้สติงเลตขัดสิบมาโอ้โหผมไม่ได้พูดเล่นนะนี่สติงเลตขัดสิบนะอันเนี้ย เมื่อกี้เจ็ดสิบห้าแล้วนะต่อไปเจ็ดสิบหก โอ้โหรอบนี้ลึกจริงว่ะ โอ้โหเอามาอีกสักสี่อันได้ไหมสองอัน ค่อยๆแลกแล้วกัน คือผมไม่มีแผนจะแลกอย่างอื่นอยู่แล้วผมก็เลยแลกอันนี้หมดเลยนะผมไม่มีแผนแลกตัวละครแล้วก็ไม่ได้อยากได้พวกแบล็คคลิปด้วยนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะเผื่อคืออันเนี้ยไม่ใช่อะไรที่ควรทำตามนะทุกคนคือบางทีอ่ะไอ้ไอ้เนี้ยถ้าใครยังไม่มีเบนเน็ตอ่ะผมบอกเลยแลกเก็บไว้สักตัวหนึ่งไม่เสียหายนะหรือใครมีเบนเน็ต ซี ศูนย์ แลกให้อัพเป็น ซี หนึ่ง โคตรคุ้มผมบอกเลยเบนเน็ต ซี หนึ่ง คือที่สุดนะเบนเน็ตอะมันจะปลดเต็มที่คือต้อง ซี หนึ่ง ก่อนโอเคป่ะ คืออย่าอย่าเลียนแบบนะแบบมันแลกไอ้ตรงนี้หมดอะอะไรเงี้ยอันนี้แล้วแต่คนนะแต่ผมไม่มีอะไรจะแลกแล้วไง กี่เท่าไหร่แล้วเจ็ดสิบหกแล้วใช่ไหมต่อไปเจ็ดสิบเจ็ด โหลึกมาก เจ็ดสิบแปด เฮียเจ็ดสิบแปดเลยไม่มาเหรอ พูดเป็นเล่น โลจะหมดแล้วจะหมดแล้วครับเจ็ดสิบเก้า ก็ยังไม่มา แปดสิบ โลที่แปดสิบโลทะลุเร็วน้ำตาไหลบอกเลย อ้า ขอบคุณ โอ้ยสลุดเลทน้ำตาไหลจริง โอ้โห โอ้ยดีเนี่ยมา ดีนะมาว่ายน้ำเปิดกาชาโอ้โหอย่างน้อยก็ไม่หลุดเลทวะเฮ้ยเราเราทำสถิติไม่หลุดเลทติดกันสามตัวแล้วโคโคมิ tartaglia hu tao เอ้ยเอาว่ะ เอ้ยน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
全員
เสียง
あよよいき。
เอ้ยกี้น่ารักโอ้
課外活動かな。
เสียงน่ารักชิบหายเลยตัวเนี้ย ยาฮู โอ้โหมาแล้วมาแล้ว โหแต่ผมผมเพชรหมดแล้วอะผมผมเพชรไม่เหลือเปิดโฮมาแล้วเนี่ยถ้าจะเปิดโฮมาต้องแบบต้องเติมเซตหนึ่งอะ เออ เฮ้ยเฮ้ยแต่วันนี้เราไม่หลุด rate วันนี้เราไม่หลุด rate แปลว่าแบบเทพเจ้าแห่งเกนชินอยู่ข้างเราก็ได้ เพื่อคนดู ผมขอเอาค่า member ของคนดูมาเติมสักเซตหนึ่งแล้วกันนะแต่เราจะไม่เติมตรงนี้นะเดี๋ยวเราเติมกับสปอนเซอร์เรา พักสักครู่หนึ่งนะเราได้ hu tao มาแล้วเดี๋ยวจะไป เดี๋ยวผมไปเติมแพ็คใหญ่หนึ่งอัน ผมจะเติมแพ็คใหญ่หนึ่งอันมา มามากดตู้อาวุธหนึ่งอันแค่แค่แพ็คใหญ่แพ็คเดียวโอเคป่ะเดี๋ยวกลับมา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกลับมาแล้ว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  โอเคเราจัดชุดใหญ่มาชุดหนึ่งอ่ามาต่อกันดีกว่า หน้าตาเหมือนคนติดกาชา อ่ามา เราจะเอา hu tao ไปเปิดในสระ ขอมุมดีๆหน่อย อ่าโอเค เอา hu tao เปิดโฮมาในสระ แล้วเราชาร์จไว้ยังอ่าชาร์จไว้แล้ว มามาดูก่อนว่าเปิดไปแล้วกี่โลนะครับ เปิดไปแล้วเจ็ดโลนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับหลังจากอาวุธห้าดาวล่าสุดนะครับก็ถือว่าไม่ไม่มีอะไรเนาะ อ่ะเราแม็กเลยแล้วกันนะ อ่ะมา แปดพัน เพชรคือโควต้าของเรานะครับเราจะได้ เราจะได้อะไรหรือไม่หรือเราอาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้นะครับมาดูกัน สิบโลแรก สิบโลแรกสีทอง สิบโลแรกสีทอง ทำไม ทำไมมันหลุดเลทได้น่าเกลียดขนาดนี้วะ แล้วกูมีแล้วด้วยนะแบบวูฟขัดสองเงี้ย เออเอาเข้าไป เอาเข้าไปกับชีวิตเอ้ยชีวิต ทำไมวันนี้มันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย หลุดเลทน่าเกลียดชิบหาย น่าเกลียดมากอ่ะ น่าเกลียดมากๆคือแบบไม่รู้จะไม่รู้จะบ่นยังไงแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โหไม่ลุ้นเลย <laughs> ไม่ลุ้นเลยอ่ะมามาไหนๆก็อัดจัดชุดใหญ่มาแล้วเอาอีกรอบหนึ่งโอ้โหรอบนี้ไม่ออกนะครับ รอบนี้สีชมพูแปดเลย ตู้อาวุธคือกับดักนะครับทุกคน <laughs> ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ใครที่โอ้ยได้หอกใหม่มาว่ะคือไม่ไม่แน่จริงห้ามเปิดนะครับตู้อาวุธเนี่ยแม่งคือแบบ is a trap อะโคตร trap อะ อ่ะยี่สิบ โอ้โห น่าจะหมดว่ะ น่าจะหมดตัวว่ะรอบนี้ ลาก่อยหมดตัวว่ะ เฮ้ย ได้ธนูใหม่มาอันนึง ได้ธนูใหม่ ได้หอกใหม่กับธนูใหม่ โอ้โห อาวุธครบเลย อาวุธครบมือ อ่ะ อีกสักสิบแล้วกันนะ ไม่นะ เราอกหัก สคริปต์แม่งเลย ได้สิงชิว ซี เจ็ด โอ้โน เพชรหมดแล้ว <laughs> เงิน สามพัน สามพัน บาทมันหายไปเร็วมากครับท่านผู้ชม โอ้โห ผมไม่กล้าเปิดเลยเนี่ย ตอนนี้คือโอกาสได้แม่งน้อยจัดๆอะ โอเค ผลประกอบการนะ ผลประกอบการวันนี้กับเพชร เพชรที่ดองมาแบบดองมาทั้งเดือนน่ะ กับ กับอีก สามพัน นะครับ เราได้ hu tao กับบูฟ <laughs> hu tao กับบูฟมาแล้ว โอ้โห ผมเสียใจมากเลย รอบนี้เราโดน โดนแกง โดนเกลือมาก เกลือแกงมากรอบเนี้ย ไม่เสริมไอโอดีนเลย เอาอีกสิบโลเราเอาตู้ไหนดี ตู้ตัวละครหรือตู้อาวุธดี อีกสิบโล แต่โอกาสตู้อาวุธมันน่าจะเยอะกว่านะ เพราะตู้ตัวละครเราเพิ่งนี่ไปอะ อ่ะ สิบโลสุดท้ายไป เอาให้หมดหมดไป และไม่นะ อกหักไปนะ ได้เรนสแลชเชอร์มา โอเค ก็จบแล้วนะสำหรับคลิปเปิดกาชานะครับ เรา เราไม่เติมแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าจะเติมค่อยเติมอีกทีช่วงท้าย patch แล้วกัน ถ้าเกิดแบบเล่น hu tao แล้วชอบอะไรเงี้ย แต่เราหยุดไว้ก่อนที่ประมาณนี้แล้วกัน หยุดไว้ก่อน อ่ะ ก็สรุปนะ ก็อย่างที่เห็นไปนะ ทีนี้เราจะใส่หอกอะไรให้ hu tao เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวค่อยปั้นก็ได้นะ ผมดองไว้ก่อนก็ได้ hu tao ว่าดองไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยปั้น เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันไม่ได้จำเป็นต้องรีบปั้นขนาดนั้น แค่ได้มาวิ่งเล่นก็โอเคละ แล้วก็เอา ผมมีดราก้อนเบนขัดห้าอยู่อะ อาจจะเอาอันนี้ใส่ให้ไปก่อน คือประเด็นของ hu tao เนี่ยที่ผม เดี๋ยวจะทำให้ดูนะว่า แอนิเมชัน cancel มันจะประมาณไหน คือปกติ hu tao เนี่ยเราจะต้องการชาร์จตีรัวๆใช่ปะ มันก็จะประมาณเนี้ย อันนี้คือไม่กด E นะ ไม่กด E มันจะ มันจะช้ากว่านิดนึง และการ cancel เนี่ยก็คือสมมุติถ้าผมกดแค่เมาส์อะ แบบไม่ ไม่ ไม่กดคีย์บอร์ดเลยนะ มันจะประมาณนี้ เนี่ยเห็นปะ สังเกตนะ ประมาณวิละครั้งอย่างเงี้ย แต่ถ้าผมกดคีย์บอร์ดด้วยที่เทคนิคที่เขากระโดดกันอะ มันจะเป็นอย่างนี้ กดปึ๊บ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  สังเกตว่ามันจะไวขึ้นนิดนึง ไวขึ้นนิดนึง เนี่ย ไวขึ้นนิดนึง พุ่งแล้วโดดเลย พุ่งแล้วโดดเลยอย่างเงี้ย ประมาณนี้ อันนี้คือที่ ที่เทคนิคที่เขาใช้กัน ถ้าเป็น hu tao c หนึ่ง เนี่ยมันจะทำได้ตลอดเพราะ stamina ไม่หมดนะ ทีนี้ถ้ากด E เนี่ยมันจะเร็วกว่าเดิม มันจะ มันจะชาร์จเร็วกว่าเดิมนิดนึง stamina จะหมดเร็วกว่าเดิมอีก อย่างนี้ เนี่ยเห็นปะมันพุ่งเร็วมากพุ่งเร็วมากคือจริงๆกระโดดกระโดดกดกระโดดตั้งแต่แบบ ฟันครั้งแรกอะ กดปุ๊บ ปุ๊บสมมุติคนที่เป็นมอนอะเราต้องหันกล้องสมมติสมมติว่าคนเนี่ยคนเนี่ยคือคือมอนใช่ไหมที่เราต้องการจะล็อกเป้าอะเราต้องหันกล้องตามตลอดเวลาเพราะว่ามันมันไม่ล็อกให้ ก็มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย เห็นปะผมผมหันกล้องเองเห็นปะหมุนหมุนไปหมุนหมุนไปโดนบ้างไม่โดนบ้าง ก็ประมาณนี้นะอันนี้แหละคือ จะให้เห็นภาพว่าทำไมคนเล่นมือถือมันทำไม่ได้แน่นอนนะเพราะในมือถือเนี่ยปุ่มกระโดดมันอยู่ฝั่งนี้ เอ้ยมันอยู่ฝั่งมันอยู่ฝั่งขวามันอยู่ฝั่งเดียวปุ่มตีอ่ะมันมันแทบไม่มีทางทำได้เลยนะแต่อันนี้ก็คือถ้าเล่นในคอมอ่ะก็ลองฝึกได้นะมันก็ไม่ได้ยากมากหรอกมันแค่กดกระโดดเลยหลังจากที่มันชาร์จเสร็จอ่ะ อ่ะเร็วไป แอบอย่างเงี้ยกำลังดีเนี่ยพุ่งนิดเดียวพอ ถ้าเกิดปล่อยนานมันจะพุ่งไกลด้วยเนี่ยปล่อยนานมันไปไกลเห็นปะถ้าสั้นๆมันอยู่กับที่มันก็จะคุมคุมทิศทางได้ง่ายขึ้นนะครับ เราหาเพชรจากไหนได้อีกไหมเนี่ยเรา เดี๋ยวนะอันนี้เราแลกไปแล้ว อันนี้เราได้อีกเจ็ดอันน่ะเอาให้หมดเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็ล้างตู้อาวุธไปแล้ว อีกเจ็ดอันนะเพื่อคอนเทนต์ ตู้อาวุธนี่กดไปเท่าไหร่แล้วหลังได้โฮมามาประมาณสี่สิบได้นะผมว่านะประมาณสี่สิบได้อะ เรามาดูเจ็ดลูกสุดท้าย ไหนๆก็ไหนๆแล้วกดให้หมดตัวไปเลย ทีละหนึ่ง หนึ่งสอง สาม สี่ โหฟ้าล้วน ฟ้าล้วนมาก ห้า ห้าสีม่วงนะครับ โอ้ได้หอกใหม่มาอีกนะเอ้ยเราได้อาวุธเราได้โอเคนะอาวุธสี่ดาวอะแต่อาวุธสี่ดาวตู้นี้มันไม่ได้แย่ไงแต่ก็ไม่ได้ใช้หรอกผมว่าเพราะว่าอาวุธอื่นเรามีเยอะอยู่แล้ว โอ้โหไม่ออกเลยนะครับ หมดจริงๆแล้วรอบนี้หมดทั้ง ไอ ดี ละไม่ไม่สามารถหาเปิดได้ละ เฮ้ยเฮ้ยผมได้ว่ะ ผมได้อีกนิดนึงว่ะ นี่ไงผมกะว่าจะดอง Battle Pass ไว้ ผมขอรับเฉพาะอันนี้มาก่อนเลยคือคืออันเนี้ยเห็นป่ะผมดองไว้ตั้งใจว่าจะทำคอนเทนต์แบบกดทีเดียวรับมาหมดเลยอะแต่ผมขอผมขอแค่แบบ ก้อนชมพูนี่ออกมาก่อนแล้วกัน คือตอนนี้เหมือนคนแบบกัดก้อนเกลือกินแล้วนะนี่เราอย่างงี้ <laughs> กดมา โอเคกดมา เอาเอาเฉพาะแบบ เขาเรียกว่ารับอังแบบคนติดกาชา อ่ะอีกสี่ลูก เราได้ลุ้นอีกสี่ลูก ลูกหนึ่ง ลูกสอง เฮ้ยมันจะไม่สีทองจริงเหรอวะ โหนี่ล้างลึกแล้วนะ ลูกสาม โอ้โห ไม่ ลูกสี่ไม่มีเลย โอ้โห กูล้างตู้อาวุธไปแบบ น่าจะเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเราเปิดครั้งแรกได้โฮมามา เอ้ย ได้ ได้ ได้วูฟมา เราก็กดปีกประมาณสักสาม มันประมาณเพิ่งแบบสี่สิบห้าสิบเองอ่ะ มัน มันยังไม่ได้ลึกมากเลยซ้ำมันต้องประมาณหกสิบกว่าเจ็ดสิบนู่นถึงจะการันตีอะนะ แปลว่าถ้าเกิดผมอยากได้แบบอยากจะลองสักครั้งผมต้อง ต้องเติมเข้าไปอีกอ่ะ โอ้โห แต่งบที่ตั้งไว้หมดแล้วว่ะ ไม่ได้ เราต้อง เราต้องเป็นตัวอย่างของการควบคุมตัวเองนะฮะ เราต้องจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนที่ผมจะลั่นเพิ่มอะไรไป โอเค ก็นี่ก็คือคลิปลาก่อยเปิดกาชานั่นเองนะครับ ก็ เอ่อ กับ hu tao เนี่ยไม่หลุดเลย แต่ว่าก็ลึกมาก กับตู้อาวุธนี่ก็แบบไม่ ไม่ ไม่มาเลยนะ ไม่มาเลยก็เศร้าไป ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆดองเพชรใหม่แล้วก็ค่อยๆแบบ ค่อยๆเปิดไปแล้วกันเนอะ จนกว่าเราจะได้แบบอีกลองอีกสักครั้งครั้งหนึ่งลองดู ก็ในช่วงปลายปลายแพทเนี่ยก็อาจจะได้ แต่ว่าช่วงนี้ก็ในคลิปนี้ก็ต้องขอพักก่อยนั่นเองนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อยนะครับ ด้วยน้อง hu tao นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย
冥王牽制。